มาใกล้ๆเห็นไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ FC ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถุงทองสวัสดีคร
ครั
บั
บ
จ้า
วันนี้ ก็มาคุยเรื่องน้องถุงเงินนะครับมันอยู่ไกลโพดไป ครับ คุยเรื่องน้องถุงเงินนะครับที่แม่ FC ถามมาเมื่อวานนะครับผม ว่าถ้าเรามีคะแนนไปให้ เขาจะ ให้เรามาไหมนะครับผมที่ถามข้องใจกันอยู่เมื่อวานนะครับผม ก็วันนี้ก็คุณตาก็จะมาตอบ เลยนะครับผมว่า ได้คุยกันกับเจ้าของเขาแล้วนะครับได้คุยกันกับเจ้าของเขาแล้ว เขาบอกว่าเขาขอ เป็น วันที่5 มกราคมเหมือนเดิมนะครับเขายืนยันนะครับก็เอาคะแนนไปให้ตอนนี้เขาก็คงยังให้มาไม่ได้เพราะว่าเขารับงานไว้แล้ว เขารับงานไว้ก็คือว่า เขาไม่อยากผิดนัดกับเพื่อนๆแล้วก็ไอ้ฝั่งเจ้าภาพนะครับเขาก็เลยว่าขอไว้ก่อนแล้วก็ โอ้จะมาอ่อนอะไรอีก ดูทำ ก็คือ ยังไงก็ เราก็ช่วงนี้เราก็จะเก็บคะแนนไว้ก่อนนะครับแม่ๆครับเราคุณตาก็จะเก็บคะแนน รอจนถึงมกราวันที่5นะครับถึงมกราวันที่5คุณตาเก็บสะสมคะแนนรอก่อนนะครับเขายืนยันนะครับว่าเขาจะขายให้คุณตาราคาเดิมครับเขาจะให้ราคาเดิมแล้วก็ คำสัญญาไว้ก็คือ ที่เราคุยกันไว้นะครับผมก็ เขาให้เลยเขาก็จะให้นะครับผมก็ เขาบอกว่าเรื่อง ก็เรื่องไอ้คะแนนนะไม่มีปัญหานะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้ มีมากมายหรอกเขาไม่ได้ว่าจะต้องการทีเดียวแต่ว่าเขาจะให้คุณตาผ่อนจ่ายเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าถ้าเอาคะแนนไปให้ตอนนี้ ก็คงยังจะให้น้องถุงเงินมาอยู่กับเรายังไม่ได้นะครับเพราะว่าเขารับงานไว้เยอะนะครับผมก็เหมือนที่เรา คุยกันไว้นะครับก็ขอ มกราก่อนเนาะถึงมกราวันที่5นะครับแม่ๆยังไงก็คุณตาก็จะเก็บ คะแนนรอไว้ก่อนนะครับผมในช่วงนี้นะครับ ก็จะดูแลน้องถุงทอง ก่อนไปเรื่อยๆก่อน ดูเจ้าถุงทองน้อยก็กินทั้งกินทั้งเหยียบเลยมานี่ กอดกันนะ พักพอนะมาแล้ว มากอดกันนี่ กอดไหมกอด กอดไปกอด แต่ถุงทองน้อยก็คิดถึง อยากมีเพื่อนเนาะ อยากมีเพื่อนนะนี่ลูกชาย ลานี่ก็อยากมีเพื่อนเอากอดดิ ดูก่อนดูก่อนดูก่อน ดูกระทั่งดูกระทั่ง ที่อสะนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ต้องรอก่อนนะครับแม่ๆครับแม่ๆทุกท่านนะครับ ต้องรอใจ ต้องอดใจรออีก5 เดือนนะครับ5เนาะช่วงนี้น่าจะ5 เดือนแล้ว นี่ก็เพิ่งเข้าพรรษานะเข้าพรรษาก็หลังออกพรรษาก็5 เดือนเนาะไม่นานนะครับ5 เดือนนี้ไม่นานนะครับแป๊บเดียวครับแม่ๆ แป๊บเดียวเลยถ้า5 เดือนนี้แป๊บเดียวเลย ทำไมอะไร5 เดือนก็แป๊บเดียวนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็พอดีนะครับเราก็มีเวลาเก็บคะแนนไว้ให้น้องด้วยนะครับผม แต่จะได้น้อยได้เยอะเท่าไหร่ก็คุณตาก็จะพยายามเก็บของคุณตาด้วยนะครับสะสมไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้จะได้น้อยได้เยอะเท่าไหร่อันนี้ก็ เหมือนคุณตาว่านะครับครั้งแรกนะพอหาให้ได้นะแต่ว่าครั้งสองนี่มันติดกันเกินนะ เมษานะ มกราแล้วก็เมษานี่มันแค่4 เดือนนะ แต่คุณตาครั้งแรกนี้ ยอมรับว่าน่าจะได้แน่นอนนะครับยอมรับว่าจะได้แน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงมกรานี้คงใจหนักตอนเมษานะครับเพราะว่าเมษาเป็นคะแนนที่ต้องเยอะมากนะครับ ต้อง600,000 คะแนนนะเช่นระยะเวลาแค่4 เดือนนะครับ เนี่ยคุณตาหนักใจตรงครั้งสองนะครับผม แต่ครั้งแรกก็คงยังไม่หนักใจมาก แต่ก็จะสู้นะครับเพื่อ ได้น้องมานะครับโอ้ยดูชายก็จะมากวน แต่คนเลยชายเนี่ยออกไว้น้อย ชายน้อย ชายน้อยกินนมยางดู เจ้าคุณชาย ดูคุณชายดูเล่นดูเล่น ดูทำสิ นี่ก็น่ารักดีคุณชายนี่ แต่ก็ต้องรอพี่ๆก่อนเป็นช้างตัวผู้ที่ อารมณ์ดีนะนี่ดูทำดูจะทำกันอีก เป็นช้างตัวผู้ที่อารมณ์ดีเหมือนกันนะดูเขาจะมาถูด้วยดูเขาจะมาถูทั่ว ดูทั่ว ดูทำจะทำอะไร จะทำอะไรอย่างนี้
ไปแอนแล้ว
เนี่ย
แอนอ่อนแล้วแอนอ่อนแล้วอ่อนตา <laughs>
ก็ต้องรออีกสักพักครับไม่นานนะครับแม่ๆครับปีใหม่นี้ไม่นานนะครับปีใหม่ก็พอดีเลยนะครับเป็นโชคใหญ่ของเราก็จะเข้ามานะครับ แต่ว่า เขา รับรองแล้วนะครับเขารับประกันเลยว่าให้เราแน่นอนนะครับแม่ๆ เขาคงไม่ให้คนอื่นนะครับเขาบอกว่าแล้วเขาพูดแล้วนะครับผม แต่จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูด้วยนะแต่คุณตาก็จะเก็บคะแนนของคุณตาด้วยนะครับจะได้เล็กได้น้อย ก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับผม ในเมื่อ เป็นอย่างนี้ก็ต้องอดใจรอเนาะครับแม่ๆเขาก็ยังดีนะครับเขาก็ยังบอกว่าเขาก็ให้คุณตาผ่อนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถึงว่าเราจะมีคะแนนตอนนี้เขาก็ยังไม่ให้มาครับแม่ๆ ต้องแจ้งก่อนนะครับผม เขาต้องรอแห่งานก็แห่งานเสร็จหลังปีใหม่นะครับเขาก็ต้อง รอปีใหม่เสร็จนะครับ เชื่อใจได้อยู่ครับผมคุณตาว่าเชื่อใจได้ 100% เลยนะครับเจ้าของเขา คุยมาแล้วนะครับเชื่อใจได้ 100% เลยครับ ดูชายไปก่อน ยังไงก็แม่ FC ก็ต้อง ใจเย็นนะครับผมต้องใจเย็นรอ ต้องใจเย็นรอน้องถุงเงินจะกลับมาอยู่กับเราแน่นอนนะครับผม ดูเจ้าชายสิ เจ้า ชายนี่ก็กวน ชายนี่หญ้าเยอะแยะก็ไม่กินมากวนแต่ตา ชายเนี่ย เดี๋ยวมีพี่ถุงเงินมาอยู่ด้วยนี้ พี่ถุงเงินจะมาแย่งกินแล้วนะ แต่ถ้าได้มาก็ช่วงปีใหม่ก็ น่าจะเป็น ช่วงเมษา ช่วงเมษานี่ก็ ดูถ้าได้ ก็คุณตาก็ว่าอยากขยับขยายไปอยู่ที่นานะ ที่ทำโรงช้างตรงนี้มันแคบครับมันแคบไปนะครับ แต่ว่าถ้าเมษาถ้าใจ ค่าน้องเสร็จก็จะน่าจะ ได้ย้ายที่ใหม่นะครับเพราะว่าที่ตรงนี้มันแคบนะครับคุณตาก็ต้องไปทำโรงที่นาของคุณตานะครับ ที่ตรงนี้มันอยากจะแคบหน่อยเพราะว่าอยู่สองเชือกไม่ได้นะครับถ้าอยู่เชือกเดียวนะอยู่ได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวค่อยคิดกันนะครับค่อยว่ากันไปอีกทีนะครับถึง ตอนนั้นค่อยว่ากันไปอีกทีครับ ว่าจะเอายังไงแต่ว่า ยังไงก็ได้แน่นอนครับน้องถุงเงินนะครับผมได้แน่นอนนะครับปีใหม่ คุณตารับประกันได้เลยว่าได้แน่นอน ว่าเจ้าของเขาก็ ให้เราแน่นอนเขาก็ยืนยันกับคุณตาแล้ว แม่ที่ สบายใจได้เลยครับผมว่าเราได้แน่นอนนะครับ ถุงทองก็จะมีเพื่อนปีใหม่พอดีเลยรับขวัญปีใหม่ ดูคุณชายสิ ดูชายสิดูชายสิครับผมสวัสดีครับแล้วสวัสดีครับมา สวัสดีครับก็แล้วสวัสดีครับครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คุณตาก็ได้แจ้ง ก่อนนะครับประมาณนี้นะครับผมแจ้ง เรื่องน้องถุงเงินนะครับเรา ต้องอดใจรอครับแม่แม่ FC ครับเราต้องอดใจรอสัก5 เดือนเนาะปีใหม่5 มกรานะครับคะแนนครบไปรับได้ทันทีครับผม เขาก็ตกลงกับเราเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ